สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ บีม
ดิด
สนิทอีซูซุวันนี้เราจะมาตอบคำถามสำหรับ
ก็
ตัวนี้ ฝาท้าย
ฝาท้าย
เป็นยังไงพี่ดิด
ก็ตอนนี้ฝาท้ายของเราก็ไม่ได้ทำมาจากเหล็กเหมือนตัวถังที่อยู่ในรุ่นMU-X
แล้วทำมาจากอะไร
ในรุ่นก่อน ตัวนี้ก็จะทำมาจากวัสดุพิเศษ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าฝาท้ายนี้ทำมาจากอะไร แล้วทำไมต้องทำเป็นวัสดุนี้ไปค่ะ
โอเคครับ
Okay.
สวัสดีครับ
ยังไงคะพี่ดิด
ก็ เราจะมา แยกชิ้นส่วนเนาะของตัวฝาท้ายในรุ่น ของ MU-X All New MU-X ของเรานะครับผม ซึ่งตั้งแต่ตัวเริ่มต้น Active นะครับจนถึง Ultimate ตัวนี้จะใช้ฝากระโปรงท้ายเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับไม่มีการเปลี่ยนวัสดุเนาะ วันนี้เราก็จะมาบอกว่า วัสดุที่นำมาทำฝาท้ายใน All New MU-X รุ่นปัจจุบันเรานะครับก็ตัวนี้ก็ทำมาจาก ตัว เรซินคอมโพสิตนะครับผมซึ่งจะ ข้อดีของเขาก็คือน้ำหนักเบานะครับทนแรงฉีกขาดได้สูงนะครับผมคือคุณภาพ ความปลอดภัยเนี่ย ไม่ได้แตกต่างกับ ในตัวของฝาท้ายของ MU-X รุ่นเดิมนะครับผม ซึ่ง ถ้า มีใครเคยศึกษานะครับพวกวัสดุคอมโพสิตเนี่ย จะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับผมซึ่ง เราอาจจะมองอีกในมุมหนึ่งนะครับผม คืออาจจะมองได้ว่าเป็นการ save cost หรือเปล่าที่เราไม่ได้ใช้เป็นตัวถังเป็นเหล็กเหมือนแต่ก่อนนะครับซึ่ง
ตอนแรกคิดว่าพลาสติก
ใช่ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใน มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับที่ ใช้วัสดุคอมโพสิตเอามาประกอบในชิ้นงานของรถนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย วัสดุคอมโพสิตเนี่ย จะนำไปใช้ในรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์หรือรถหรูนะครับในเรื่องในต่างประเทศเนี่ยการ ทำเป็นวัสดุคอมโพสิตนะครับในฝาท้ายของรถประเภทรถ SUV นะครับระดับหรูๆราคาจะค่อนข้างสูงนะครับผมแต่ใน ตรงนั้นจะใช้คอมโพสิตที่เป็นวัสดุที่คุณภาพที่ค่อนข้างพรีเมียมเลยนะครับแต่ในวัสดุคอมโพสิตเรซินของเราเนี่ยก็ไม่ได้ราคาถูกนะครับ ความแข็งแรงความทนทานนะครับก็เทียบเท่ากับตัวฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับผมแต่
Okay.
ตัวนี้มันมีข้อดีนะครับในการ ลดน้ำหนักในส่วนท้ายนะครับผมซึ่งเวลาเราใช้งานเนี่ยถ้า เป็นรถประเภท5ประตูแบบนี้ส่วนใหญ่น้ำหนักท้ายจะค่อนข้างเยอะซึ่ง ในฝาท้ายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยมอเตอร์ปั่นน้ำฝนนะครับระบบกลไก ต่างๆของกลอนล็อกต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับแล้ว ในส่วนของโช้คอัพนะครับในฝาท้ายก็จะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยในฝาท้ายตัวนี้ที่เปลี่ยนวัสดุจากเหล็กเป็นคอมโพสิตนะครับสามารถลดน้ำหนักไปได้1ใน3นะครับของฝาท้ายรุ่นเดิมนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าฝาท้ายรุ่นในรุ่นใหม่เนี่ยจะมีความกว้างค่อนข้างมากกว่าในรุ่นเดิมนะครับผม แล้วในการรองรับน้ำหนักของกระจกหลังด้วยนะครับซึ่งมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับแต่สามารถ ทอนน้ำหนักไปได้ออกไปได้1ใน3นะครับเหลือแค่1ใน3ของฝากระโปรงรุ่นเดิมนะครับผม
ได้ยินมาว่าเป็นวัสดุนี้ก็จะไม่เกิดสนิมด้วยถูกต้องไหมคะเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยน้ำฝนอะไรพวกนี้ค่ะมันจะไปเซาะอยู่ตามร่องมันก็ทำให้ฝากระโปรงท้ายเป็นสนิมถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ ใช่ ถูกต้องครับเพราะในรูปแบบของการออกแบบของรถ5ประตูนะครับเวลาที่เราโดนฝนหรือโดนอะไรต่างๆนะครับเวลาเราวิ่งใช้งานนะครับน้ำจากด้านหน้าเนี่ยจะไหลนะครับ มาทางด้านหลังนะครับซึ่งจะลงบริเวณร่องของฝาปิดท้ายนี้พอดีนะครับผมซึ่งทำให้ตัวฝาปิดท้ายเนี่ยก็ มีหน้าที่รับน้ำไปในตัวนะครับ ซึ่งปัญหาในเรื่องของ การเกิดสนิมก็จะหายไปด้วยนะครับ
สังเกตตัวนี้นะคะโช้คก็คือไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าฝากระโปรงมีน้ำหนักมากก็คือเขาตัวนี้เขาจะทำงานค่อนข้างหนักเนาะ
รับภาระค่อนข้างสูงนะครับซึ่งฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยจะประกอบด้วยมอเตอร์นะครับแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเฟืองตัวหนอนอยู่ด้านในนะครับถ้า ฝาปิดท้ายเนี่ยมีน้ำหนักมากนะครับก็จะทำให้ โช้คอัพเนี่ยอายุการใช้งานอาจจะสั้นลงนะครับผมซึ่ง
แล้วเวลาการเปลี่ยนโช้คทีหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะมีราคาด้วยเราก็เลยใช้วัสดุตัวนี้
ใช่ราคา ใช่ครับราคาค่อนข้างสูงเพราะโช้คคู่หนึ่งเนี่ยก็ราคาหลักหมื่นนะครับซึ่งไม่ได้ด้อยกว่า ฝาท้ายเลยนะครับผม
ที่เราลดวัสดุลงที่ไม่ได้หมายถึงว่าเราลดคอสนะแต่พอเราเปลี่ยนวัสดุปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการใช้โช้คได้นานกว่าเดิมถูกต้องไหมคะ
เฮ้ย ใช่ใช่อายุการใช้งานของโช้คอัพแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็จะ ยืดยาวขึ้นใช้ได้ทนทานขึ้น ถามว่าข้อดีของตัวนี้พอลด cost ของน้ำหนักของฝาปิดท้ายเนี่ยโช้คอัพด้านท้ายก็ทำงานน้อยลงรับน้ำหนักได้น้อยลงถูกต้องไหมครับ เรามาดูการดีไซน์นะครับซึ่ง วัสดุที่ทำมาจากเหล็กจะไม่สามารถทำได้นะครับ
ยังไงคะ
ก็คือในการออกแบบเนี่ย ในฝาท้ายนะครับถ้า เรามาดูกันเนี่ยการดีไซน์โค้งเว้าต่างๆนะครับซึ่งถ้าเป็นวัสดุเหล็กเนี่ยจะไม่สามารถทำได้นะครับส่วนใหญ่ก็คือ slope มาหักสันนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆก็จะมีการประกอบมามากขึ้นนะครับ ถ้าอย่างเราดูเนี่ยในเรื่องของ ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับกับสวิตช์เปิดฝาท้ายนะครับ ถ้าเป็นวัสดุที่ทำมาจากเหล็กนะครับคือตัวครอบชิ้นนี้
อ่ะฮะ
จะแยกออกมา
อ๋อจะไม่สามารถอยู่ในฝาแผ่นเดียวกันได้ว่างั้น
แต่ ถูกต้องครับถ้าทำได้ก็คือสามารถถอดได้หรือไม่ก็ต้องมีการเชื่อมเข้าไปนะครับถ้าเรามาดู ของตัว คิ้วตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าไม่มีรอยต่อเลย
อ๋อก็เท่ากับว่าเป็นแผ่นเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าแค่มีการแบบเหมือนอารมณ์เหมือนว่าเราปั้นอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งถูกต้องไหมคะ
ใช่มันเป็นชิ้นเดียวกัน ใช่ครับ
เป็นเหมือนงาน
ส่วน
handmade
ใช่แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราไปดูในรถประเภทเดียวกันนะครับตัวนี้ลงมาปุ๊บพอเป็นไฟส่องป้ายทะเบียนเนี่ยเขาก็จะมีคิ้วโครเมียมมาครอบทับอีกทีหนึ่ง
อ่ะ อ๋อ
ซึ่งวัสดุที่ทำมาจากเหล็กเนี่ยไม่สามารถตีโป่งแยกขึ้นมาได้แบบนี้
อืม
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้อดีในการ ไม่ต้องมีชิ้นส่วนของฝาท้ายที่มากมายนะครับวัสดุพวกนี้ก็สามารถประกอบจากทางด้านในนะครับผม
แข็งแรงทนทานเหมือนเหล็ก
เหมือนเหล็กครับแต่ทนต่อการฉีกขาดได้ดีกว่า
ได้ดีกว่าเหล็ก
ใช่ครับแล้วก็
แล้วก็ข้อดีไม่เป็นสนิม
ไม่เป็นสนิมแล้วก็น้ำหนักเบากว่านะครับซึ่งมันก็จะทำให้ตัว บานพับนะครับ ที่ทำมาจากเหล็กเนี่ยลดภาระในการแบกน้ำหนักนะครับของฝาท้ายนี้ไปในตัวนะครับซึ่งการใช้งานไปนานๆเนี่ยบานพับตัวนี้ถ้าเกิด ฝาท้ายมีน้ำหนักค่อนข้างสูงบานพับตัวนี้อายุการใช้งานก็จะสั้นลงไปด้วย
อ๋อ
นะครับยิ่งน้ำหนักเยอะบานพับก็รับภาระในเรื่องของน้ำหนักฝาท้ายไปด้วยนะครับ
แล้วลูกค้ามาสังเกตนะฝากระโปรงของเรานะไม่ได้มีการเชื่อมต่อใดๆนะคะ
ใช่ครับจะเป็นชิ้นเดียวกันหมดนะครับ
เห็นไหมคะสนิท อ่า เห็นขนาดพลาสติกนะเรายังเป็นแบบว่าเนียนๆเลย
ครับผม
แล้วก็มาตอบคำถามสำหรับตัวนี้แล้วว่าเป็นอะไรใช่ไหมคะแล้วข้อดีของเขาก็คือน้ำหนักเบา
ใช่ครับผม น้ำหนักเบานะครับชิ้นส่วนประกอบน้อยอายุทำให้ยืดอายุการใช้งานของโช้ค
ทนทาน
ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็โช้คอัพ ของตัวรถไปในตัวนะครับเรื่อง ข้อดีตามมาก็คือพวกลูกปืนล้อต่างๆอายุการใช้งานก็ยาวนานขึ้นเพราะไม่ต้องแบกน้ำหนักท้ายมากเกินไปนะครับแล้วข้อดีอีกทางหนึ่งก็คือเวลาขับขี่นะครับโอกาสที่เราหักเลี้ยวกระทันหันเกิด การ oversteer นะครับของตัวถังในการโยนเข้าโค้งอะไรเงี้ยก็จะลดลงไปด้วยนะครับทำให้สมรรถนะในการขับขี่เนี่ยเวลาในย่านความเร็วสูงและมีการหักหลบหรือเลี้ยวกระทันหันต่างๆก็จะทำให้ ตัวรถไม่มีเกิดอาการโยนน้อยมากนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับ
Okay.
ย่านความเร็วที่เราใช้งานด้วยนะครับถ้ายังไงก็ขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับอย่าซิ่งมาก
สำหรับวันนี้นะพี่ดิดก็ได้มาอธิบายเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เนาะ
ก็
แล้ว
บางคนอาจจะสงสัยในเรื่องราคานะก็มีการเช็คราคามาให้แล้วนะครับก็คือ
ว่าไป
ฝาปิดท้ายรุ่นนี้นะครับ
ไม่ได้ save cost นะ
ไม่ได้ save cost ครับฝาปิดท้ายรุ่นนี้สามารถ ในราคา1ชิ้นนะ
เปลี่ยนทั้งชิ้น
สามาร ถซื้อฝาปิดท้ายใน MU-X รุ่นเก่าได้3อัน
โอเค
นะครับก็
ไม่บอกราคา
ไม่บอกราคาเดี๋ยวให้ไปสืบกันเองนะครับเพราะราคามาค่อนข้างแรง อยู่เหมือนกันนะครับ
ก็ถึงได้บอกได้ว่าเราไม่ได้ save cost แต่ใด
ใช่
นะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยมันก็จะไปพ่วงกับการแบตเตอรี่ของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับเพราะ เดี๋ยวนี้ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยก็จะดึงพลังงานจากแบตเตอรี่มาโดยตรงนะครับส่วนใหญ่การใช้งานของเราเนี่ยโอกาสน้อยมากที่เราจะสตาร์ทรถไปด้วยแล้วก็มาเปิดฝาท้ายที่หลังนะครับเนื่องจากชีวิตประจำวันของเราส่วนใหญ่ก็คือจอดถึงที่หมายปุ๊บเราดับเครื่องนะครับแล้วเรามาเปิดฝาท้ายตัวนี้นะครับตัวโช้คไฟฟ้าตัวนี้ก็จะดึงพลังงานไฟฟ้ามาจากแบตเตอรี่โดยตรงซึ่ง ถ้าน้ำหนักยิ่งน้อยเท่าไหร่ภาระในการทำงานของโช้คไฟฟ้าก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ ฝากติดตามนะครับเพจ บีมดิทนะครับสนิทอีซูซุนะครับในคลิปดีๆต่อไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ